ปลาป๋องใช่ไหม
ใช่
ได้ดิ
เอานี้มึงไม่รอดแน่
มึงตัดได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ง่าย
มึงควรใช่ไหม
กราบสวัสดีพี่พอดีของ Ozrealman ทุกคนค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับคลิปคนโง่ อี พี ที่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะความโง่นี่ไม่สิ้นสุดจริงๆนะคะสำหรับความโง่ของคุณ
ลูกลูก
มึงตบกูทำไมเนี่ย
ถามว่าทำไมความโง่ถึงไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะอะไร
คนเรายังกินข้าวทุกวันวันละสามเวลา
อ่ะ
แล้วไฉนความโง่ถึงจะมีที่สิ้นสุด
อันนี้คือคำคม
คำคม
บาดมือเลย
กินข้าวยังกินทุกวัน
แล้ว
แล้วทำไมเราจะโง่ทุกวันไม่ได้
อันนี้คนจด <laughs> อะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้พี่โอเขาจะโง่ได้ขนาดไหนเออวันนี้โง่โง่กว่าเดิมได้ปะ
ความโง่ไม่มีที่สิ้นสุดบอกแล้ว
อืมดั่งคำคมที่ว่า
อย่างทะเลยังไม่มีจุดสิ้นสุดแล้วไฉนความโง่ถึงจะมีที่สิ้นสุด ทำอะไรพี่
ยำปลากระป๋อง
โอ้น่ากิน
เออโอ้เอาปลากระป๋องในตู้ให้กระป๋องด้วยปลากระป๋องในตู้ให้กระป๋องด้วย
ปลาป๋องใช่ไหม
ใช่
ได้ดิ
เอานี้มึงไม่รอดแน่
ไอ้โง่
บอกเอาอะไรเมื่อกี้
ปลากระป๋อง
เอาได้ดิได้
โอ้ ไม่เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ให้มึงปลา
ไอ้ระยำซ้ำแม่
บอกปลากระป๋อง
ไอ้เหี้ย กูพูดยังไงกับมึงดีวะเนี่ยให้มึงเอาปลากระป๋องมาแต่มึงไม่ต้องปลามาไอ้เหี้ยมันเจ็บ
ไม่บอก
ไอ้คุย ไอ้เหี้ย
เหนื่อยใจเหลือเกิน
มึงจะไปไหนกันไปไปไอ้เหี้ยมึงมึงดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวแดงนะมันเหี้ยโอ้โหเหี้ยดังปึ๊ก คุย เหี้ยหัวเราะชอบใจคุย
ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรดังปึ๊กเลยเนี่ย
โอ้โห
ป๋องบูมเลยอ่ะ
มึงดูกูก่อนเถอะไอ้เหี้ยไปดูปลากระป๋องไอ้คุย โอ้โห
เฮ้ยไม่รู้ขอโทษ
โอ้โหเหี้ย
เอาทิ้งทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องลงต้องแดกแล้วไอ้หาย
มีอะไรอยู่ข้างนอกเหรอวะ
ฝนตก โอ้ ถอยรถให้หน่อยดิ กะรถเก็บ เดี๋ยวพี่จะไปข้างนอกด้วย เฮ้ย ถอยรถให้ก่อน
เอาเย็ดแม่
อะไรกูให้ถอยรถ
ใช้ตังค์แม่งไม่เคยประหยัดไอ้เหี้ย บ้านผ่อนหมดยังโปะก็ไม่โปะรถแม่งผ่อนหกเจ็ดปีจะถอยรถใหม่อีกพี่ไม่คิดถึงเมียพี่อ่ะเมียพี่ร้องไห้ทุกวันนะ เมียพี่บ่นพี่ทุกวันนะพี่ไม่ไม่ปรับปรุงตัวแล้วใครใครเขาจะรักจะชอบอ่ะ
ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด
โอ้พี่เดี๋ยวบ้านมันขึ้นดอกเบี้ยแล้วมันลอยตัวทำไงอ่ะมันไหลจะมีอยู่ไหมอ่ะนี่มันถอยรถใหม่เวลานี้แม่มึงรวยนักดิเหี้ย
เอา
มึงรวยนักดิสัตว์
เอา
ฮะบ้านเป็นดูไบเหรอรวยมันใช้คนอื่นถอยรถ
ไอ เอาไอ้เหี้ย
ไม่มีตังค์ก็ไปถอยเองรู้ว่าเออ
โอ้ย กูให้มึงอะถอยรถ
ถ้าอยากอยากใช้ก็ไปใช้เองไม่ต้องมาเดือดร้อนคนอื่น
เอา
ไม่ต้องมาเดือดร้อนรู้เปล่า
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่
กูอดทนกับมึงอย่างถึงที่สุดแล้ว
ไปซ่อมก่อนจะอยู่ยังไงชีวิตอะคิดเปล่าคิดเปล่า
กูให้ถอยถอยถอยรถตรงนี้
คันนี้ก็เป็นล้านจะเอา ซี อาร์ ก็เป็นล้าน ทำไมใช้อะไรเกินตัววะพี่
กูให้มึงถอยรถออก
ผมพี่พี่โตแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
สอนยังไงเนี่ยทำไมต้องให้เด็กสอน
โอ้ ยสัตว์เลย
โอ้ตาย ตาย
กูรู้กูให้มึงอะถอยรถออกไป กูจะเอารถมาขึ้นของไปข้างนอก
เออก็บอกสิจะได้รู้
เออ
เออ
สรุปแล้วถอยรถให้หน่อย
อืมครับขอโทษ
โทษโทษโทษเหี้ยอะไรเราไปถอยรถมา
ขอโทษผมไม่รู้ ไปไม่ใช่ไปแล้ว
ไปไหน
เดี๋ยวนั่งรถไปก่อน
เซเว่น
ฮะ
เซเว่น
ไป
เซเว่นอ่ะ ฝากซื้อนี่เลย ฝากซื้อบุหรี่ซอง
เออดูยาก
เครียดช่วงนี้ โอ้ยลิเวอร์พูลเล่นไม่เรื่อง
หวยแดกสิ
เอาเป็นแดงถ้าเกิดไม่มีก็เอาเหี้ยอะไรมาก็ได้
พี่เอา
อะไร
ได้หมดเลยใช่ไหม
เออ
พี่เอาโค้ก ใส่น้ำแข็งถ้าไม่มีก็น้ำอะไรก็ได้
ถ้าไม่มีอะไรก็ได้เลยนะ
เออ อยาก
Meanwhile.
เอาเอ็มแดงไม่มีเหรอพี่
ไม่มีมันบอกซื้ออะไรก็ได้
โค้กก็หมด
โอ้ก็อะไรก็ได้ยิ้มบอกน้ำอะไรก็ได้
เอ็มแดงไม่มีผมเอานี้แล้วกันเนาะ สีแดงๆเหมือนกันคล้ายๆกันได้อยู่แหละ ซื้อไปให้มันหรอกมันกินง่ายอะไรก็ได้แหละนะพวกเนี้ย
Hey, that's pretty good.
น้ำอะไรก็ได้
เนี่ยทันลงทันไร
มันบอกว่าอะไรนะ
กินง่ายๆอ่ะมันบอกอะไรก็ได้
น้ำอะไรก็ได้
น้ำปลาเนี่ย กินง่ายๆพวกเนี้ยไม่ไม่ต้องซีเรียสหรอก
Ten minutes later.
ไปพร้อมทั้งรอ
เอาเอ็มแดงไม่มี
ว่ามา
อากาศร้อน
ไอ้ไอ้โค้กก็ไม่มีอ่ะ
เอ้า มี
ได้เราไป
อะไรวะ ใช่ไหม แล้วนี่อะไร
บอกเอาอะไรก็ได้นี่
อ่ะโอ้ซื้ออะไรให้มันอ่ะ
นี่วุ้นเหรอ
เฮ้ยเย็นอันนี้เย็นกันนี่เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยปะ
น้ำอะไรก็ได้
ไอขึ้นเลยเย็นเย็นเลย นี่บุหรี่น้องเขา
โอ้ตาย แล้วก็เลอะเทอะ
กูจะบ้าตายรายวัน
ได้
อันนี้บุหรี่น้อง
แล้วก็สไลด์ด้วย
กินน้ำอะไรก็ได้ครับ
บุหรี่ โอ้เดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวนี้ดูดเทียนแล้วเหรอ เหี้ย advance ว่ะ
โอ้โห บริการขนาดนี้
กูเหนื่อยมากเลยอ่ะกูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
กูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
เนี่ยมึงไม่เห็นใจน้องมันน้องมันอุตส่าห์ไปซื้อมาให้
ก็บอกอะไรก็ได้ รถดี อยากซื้ออะไรผมก็
ดีรถดี
ถ้าเกิดไม่มีก็เอาเหี้ยอะไรมาก็ได้เอ้ารอเหี้ยอะไรล่ะ รถดีก็มีฟอยก็พอฟอยก็พอฟอยโอ้โห
เละหมดแล้ว
เฮ้ย หิวน้ำไม่แดกคนเดียวอะไรไอ้สัตว์ไม่ได้หิวน้ำนี่เลย
เอาโดนโดนกันให้หมดนะกินกันแน่เลย
เมื่อกี้
โอ้โหน้ำปลามันขึ้นเหม็น
โอ้ยมีนมด้วย
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
ทีหลังอ่ะมึงจะสั่งอะไรมันนะ โอ้โหเดี๋ยวสงสารมัน
ก็คือที่นั่งอยู่อ่ะมันก็ยังมันก็ยังทำไม่เลิก
อะไรก็ได้
พอแล้ว
ได้
เจี๊ยบตัดกางเกงเป็นไหม
ได้แต่ได้อยู่
แต่
แต่แบบไหนอ่ะ
ครึ่งเดียว
ให้เหลือครึ่งเดียวเหรอ
มาผม
ตัดทำไมพี่
ตัดตัดสั้นไง
ตัดเป็นนั่นนี่ไงโอ้ครึ่งนึงอ่ะเท่ๆไง
อ๋อผมผม
แล้วปล่อยแล้วปล่อยลุยปล่อยลุย
ผมตัดบ่อยนะผมตัดเอง
ตัดได้เหรอ
ไม่ผมสายแฟชั่นอยู่แล้ว
ไม่ได้พี่
เฮ้ยสัตว์เอ้ยนี่มึงอีกแล้วอ่ะ
เจี๊ยบเขาตัดเนี่ยพี่เจี๊ยบว่างไหมล่ะ
พี่เจี๊ยบตัดไม่เป็นหรอกพี่เจี๊ยบตัดไม่สวยแล้วผมกางเกงยีนผมตัดตั้งแต่มัธยมแล้วตั้งแต่ก่อนเขาฮิตอีกผมตัดหมดอ่ะเกงยีนอ่ะ
เอาดีๆนะตัดได้
ตัดง่าย
ให้พี่เจี๊ยบก็ได้มั้ง
มันต้องตัดอีกแบบนึง
เอาตรงๆนะ
เอาแค่ไหนแค่ไหน
ครึ่งเดียว
นะวัดยัง
ไม่ต้องวัดเอาครึ่งเลยเอาครึ่งเลยเนี่ยพอใส่ใส่มันจะพอดีเลยไง
โอเค
พอใส่มันจะพอดีเลยครึ่งเดียว
ได้ได้ได้
เนี่ย
จัดการให้
สองตัว
สองตัวเหรอ
ได้ดีเลยแหละ
ว่าหนาเลยนะเนี่ย
ตัดจริงอ่ะไม่เสียดายนะ
ไม่เสียดายเพราะว่ามันเก่าแล้วแต่ว่าเทมันกำลังมาเอาเอาลุยด้วย
ตัดให้
ยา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 
มึงตัดได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ง่าย
มึงควรใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฟังหน่อยพี่ไปตัดงาน
เออแค่ของพี่ก็รออีกวันสองวันอ่ะ
พี่เจี๊ยบนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันตัดนั่นแหละ
เพื่อเธอจะคิดผิดอยากคิดใหม่เปลี่ยนใจ
โอเคนะ
แป๊บเดียว
เออเร็วๆรอดูเนี่ย
Meanwhile
จะไปยากที่อะไรแค่ตัดกางเกงทำไม่ได้
A few inches later.
หนูอ่ะมาแล้วไม่ต้องบ่น
เฮ้ยเร็วไหนมาดูเร็ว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 เลย
ต้องรีบใช้กูไปนานแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
กูสาว่าไม่พี่ไม่ตัด
ตัวเดียวนะ
ทำไม
เพราะว่ามันตัดมันตัดลำบากตัวเนี้ยผ้ามันแข็ง
เอาไปตัดตัวเนี้ย
ก็คือตัดให้ดูก่อนว่ามันมันชอบไหมเนี่ยไปดูก่อนชอบไหมเนี่ยชอบไหม
เนี่ยคืออะไร
ชอบไหม
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้
มึงไปเอามึงไปเอาอะไรมาให้กูเนี่ย
อะไรไงกูเลยถามว่าชอบไหมครึ่งเดียว
แต่กูบอกว่ากูไม่ชอบไอ้สัส
ไม่ชอบมันก็ใส่แค่ตัวเดียวก่อน
กูไม่ชอบมึงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเอาจับ
เดียวเดียวมาต่อรอง
เฮ้ยใครสักทีเถอะ
อย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
อันนี้อันนี้เอาครึ่งไหมหรือเอาเต็ม
อย่าไปคุยกับมันเอาตัวนี้ให้จบก่อน
ไม่ตัวนี้อ่ะ
ชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็อย่าเพิ่งตัดสองตัวบอกแล้วตัดทีละตัว
มึงอะฟังกูให้ดีนะ
ไอ้นายนี่
ใส่ไง
ใส่นี่นี่นี่
Stop it. Get some help.
นี่มึงไม่ต้อง
เดี๋ยว
ไอ้สัส
ได้ไหม
ได้โอเค
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนรอบตัวนี้
เฮ้ยหมุนหมุนหมุน
หมุนเยอะไง
หมุนเยอะไงหมุนเยอะไง
อย่ามาเซฟ
เอาเยอะเซฟ
โอ๊ย
ไอ้
มึงทำอะไร
ทำมาทำไอ้ยาทำไอ้ยา
ใส่ที่ใส่ใส่
ใส่ดิ
ไอ้ตาย กูไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเราก็จะมาส่ง
เออก็เรื่องของรถดิ
แล้วกูต้องไปรับรถ
เก่งทุกตัว
เก่งก็ใส่แล้ว
ไม่อายอะไรวะ
ไม่ได้อาย
ไม่ได้อายทำไมต้องอาย
เขาอายกู
เรื่องของเขา
เดี๋ยวกูต้องเข้าไปตรวจบ้านอีกเนี่ย
โอ้เดินไปเถอะบ้านเราเอง
มันก็ไม่ผิดนะเนี่ย
ก็ครึ่งบ้าน
มาเท่าไหร่
ครึ่งตัว
ก็ถูกแล้ว
สั่งครึ่งนอน
ก็กางเกงเวลานอนมันนอนไหมอ่ะกางเกงเวลานอนมันนอนอย่างนี้นี่กางเกงนอน
เวลาสั่งไก่
เอาครึ่งนอน
ไก่ครึ่งตัวเลย
ครับผม
มีแถมเผาหลังมาให้มึง
อ๋อแล้วเผาหลังวะ
เนี่ย นี่เผาหลังเนี่ย
ไหน
ป่วยใส่ขนมมาแล้ว
Five minutes later.
แล้วเรามาส่ง
ส่งของอะไร
ของมาส่ง
ดูนี่ไป
แฟชั่นไม่ต้องกลัวหรอก
เจ้าของบ้านนี้อ่ะดูดิ
อายนะเนี่ย
เนี่ยจะตายห่าบอกเขาเกงครึ่งเดียว
กูสั่งครึ่งเดียวมึงมาครึ่งเนี้ย
เออไปรับมอเตอร์ไซค์ไป
มอไซค์มาส่ง
เออ
แล้วถ้ากูคล่อมมอไซค์ไข่กูไม่ติดถังเหรอ
ไข่เคยออกหมด
เนี่ยแล้วเขามาเขาจะต้องเจอเหี้ยอะไรแบบเนี้ย
ต่อไปไม่มีใครกล้ามา
แล้วใครเขาจะมาเดี๋ยวมึงดูพี่เขาลงมารับของพี่เขาจะต้องรู้สึกยังไงกับกู
เชื่อเดียว
แฟชั่นขนาดนี้พี่เขาไม่มอง
ไอ้ใช่พี่เขาตาเหลือก
พี่ไม่กล้าทัก
พี่ดู
ส่งมอไซค์
ส่งมอไซค์แล้วก็ เอาเอาผมมารับ
ไม่ถูกนะเนี่ย
ผมต้องเซ็นอะไรไหมพี่
อ๋อเซ็นรับด้วยพี่
รับ
มึงอย่าไปชี้หน้าเขาดิมึงไปชี้หน้าเขาทำไม
มึงเข้าไปใกล้ดิเอ้ยทุ่มเพิ่งที
มันใช่เวลาไหมใช่เวลาถ่ายหรือใช่เวลาส่งของไหม
อย่าทำกับฉันอย่างนี้
พี่กางเกงพี่เอาตัดครึ่งเดียวไหม
ไม่กล้ามอง
เป็นชั้นใหม่เขายังรู้เลย
เห็นป่ะ
ครึ่งเดียวเขาบอกเขาก็รู้กันทั้งนั้น
ว่าอยู่บ้านมันแมนอากาศร้อนๆต้องถอดเสื้อว่ะ
พอเหอะ อุ้ยเหมือนมึงหน่องแก้ผ้าอะไรทั้งวี่ทั้งวันยา ยา
อะไรนะ
ขอโทษอะไรนะพูดเพราะกูยืนอย่างเงี้ยพวกมึงก็ไม่สนใจกูเลย
สนใจ
แบบไม่ไม่ได้แบบ
เป็นเรื่องปกติก็สั่งตัดครึ่งหนึ่ง
นั่งก่อนนั่งนั่ง
ครึ่งหนึ่งแล้ว
มานั่งรอ
นี้
นั่งรอ
นั่งรอได้
โหนี่คมนะเนี่ย
เออ
พี่ บาดตูดผมไหมอะ
นั่งรอนั่งรอเหล็กฉีกด้วยตะแกรงฉีกนั่งรอ
หลังๆก็เล่นอะไรก็กลัวๆโอ้ยร้อน พี่มาเอารถไปลงไหนมาเนี่ย เอาเร็วๆพี่กางเกงถอดมาแล้ว
ไอ้ไปตัดร้านไหนเนี่ยกางเกงอ่ะ
พี่มาตัดกางเกงให้
รองเท้าครึ่งนึงไหม
โอ้ยอย่างสวย
อันนี้แรงกว่าอาวันนะ
กางเกงอ่ะเอาขาเกงมาให้มันคล่อม
คล่อมเฮียมาก
เออคล่อมสองข้างนี่เออนี่
จังหวะการคล่อมเฮียมาก
เหมือนใส่กางเกงขายาว
มันเห็นอะไร
เหมือนอะไรเหมือนอะไรค้ำถัง
เฮ้ยพี่เขาจะรีบไป
ทุเรศกูจะกล้าขึ้นไหมเนี่ยชิบหายแล้ว
เย้
จะได้จะได้
เหนียวว่ะ
เหนียวเหนียว
เหนียวตูดอ่ะ
แล้วใครอยากกล้า
เท่
พอยังเนี่ยมืออีสัตว์
ว่านะกูรู้ว่าวิธีใส่ให้มันไม่น่าเกลียด เออ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรเป็นไร
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ
ชอบเกมชอบเกมชอบ
สภาพ
เหลือมันบอกมันบอกไม่ไหวมันบอกไม่ไหวไม่ไหว
พักก่อนเดี๋ยวไปเซ็นเอกสารกันเอกสารไม่เซ็นนะคะ
ยิ้มยิ้มมาเซ็นเอกสารก่อน
ยิ้มไม่เซ็นเอกสารดิ
ไม่เซ็นเอกสารดิ
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้
ๆเอาเกงอะไรมึงเนี่ย
พอเหอะกูสงสาร
อันนี้นึง
ๆโอ๊ยไอ้จะดึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวคมคมคม
นี่เงินขั้นนี่เงินขั้น
เดี๋ยวคุยขาด
โอ้
ใช่ไหมสวย
พี่เอาเอาเอาเข้าแก๊งนี่
ตัวใหม่เลย
ใหม่เลยครับพี่เพิ่งได้มาเลยฮะ
แม็กแม็ก
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยเก๊กเก๊กเก๊กพี่ท่านพี่นานถ่ายไหมเอาดิดิถ่ายหรือจะเอาทีละคนทีละคนก็ได้ถ่ายได้ปะ
ไปยังไงเอายังไง
ก็สวยๆครึ่งตัวก็ได้
กี่คนอ่ะรถคนเดียวนะ
คนเดียวคนเดียว
ไปยัง
เอาเลย
สองแป๊บนึงเก็บเก็บเก็บเหลือไว้หน่อย
ถ่ายยังเนี่ย
เอาเก็บเหลือไว้หน่อย
โอ้โหกลับด้วย
เออรถสวยนะ
เท่ๆนะเท่ๆ
น้ำอ่ะ
รูปใช้ได้ปะ
ยิ้มโหฟันฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟันหล่อเลย
ทำไมอ่ะ
มึงถ่ายอะไรของมึงเนี่ย
รูปเป็นไรอ่ะ
ใครอ่ะ
บอกให้ยิ้มให้ยิ้มให้ยิ้มอ่ะ
ถ่ายที่อะไร
เห็นรองเท้าบอกให้ยิ้มให้ยิ้มเนี่ยเห็นไหมแล้วพอพอพอได้ไม่ด้ามด้ามหน้าแก่แล้วก็มาโทษ
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริง
เรื่องโง่เนี่ยมึงถนัดจริงๆไม่เอาแล้วแบบกูให้มึงแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
มึงอธิบายมันให้เข้าใจนี่
มึงยังให้กูถ่ายไว้ใจอยู่
ฟังนะ เต็มหน้าชัดๆครึ่งตัวให้เห็นหน้ากูชัด
จบอย่างนี้จบ
ๆนี้ไม่เอา
อย่างนี้ไม่มีทางกวนตีน
อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอา
ไม่หมดเลยพี่เร็วเร็วแต่นี้คือไปออกแล้วกวนตีนไม่ได้นะ
คนอื่นรออยู่
ดักนี้แล้วกูจะไปเล่นยังไงอ่ะ
แม่งคนพันนี้ต้องพูดดัก
ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย
ชัดชัด
อ่าโอเค
เอาครึ่งท่อนไม่ได้มึงยิงฝั่งไม่ได้
โอเคไปเลยคนเดียวเต็ม
แน่นอน
ว่า ชัดไหม
ไอ้เหี้ยเห็นมอไซค์โคตรชัดเลย
เห็นเราจริงกา
มึงเดินมึงเดินหน้าหัวตุ่มน้ำโอ้โห
เห็นเราตีกาชัดยัง
ชัดพอป่ะ
ไม่ชัดนะเห็นนะ
โฟกัสไม่ได้แล้วโทรศัพท์
ยันในเม็ดก็พูดให้ฟัง
โทรศัพท์ไม่ได้
ไปสตูดิโอดีกว่า
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไปไหน
ไปไหนก็ได้เรื่องกู